เอ่อข้อใดเป็นเซตว่าง ตีความคำว่าเซตว่างก่อนเซตว่างคือเซตว่างคืออะไร ให้ความหมายก่อน
เอ่อเซตที่ไม่มีสมาชิก
อย่าเซตที่ไม่มีสมาชิกในกรณีที่สมมุติว่าเป็นสมการเนี่ยเอ่อจะทำยังไงถึงให้เซตคำตอบของสมการไม่มีสมาชิกครับ
เอ่อ
สมการนั้นมันต้องไม่มีคำตอบนึกออกไหม สมการนั้นมันต้องไม่มีคำตอบหรือว่ามันเป็นเท็จนั่นแหละนะฮะโอเคไหมอืม โอเคอ่ะเรามาดูกัน x อยู่ใน n นะฮะ x อยู่ใน n x เอ่อความหมายตรงนี้น้องน้องรู้ไหมมันความหมายตรงเนี้ยเข้าใจไหม
ไม่แน่ใจครับ
เขาเรียกว่าระหว่าง ระหว่างนะฮะระหว่างสามกับสี่นะครับ ระหว่างสามกับสี่เนี่ย ถ้าพี่เขียนเป็นเส้นจำนวนนะครับ เลขสามอยู่นี่ เลขสี่อยู่นี่นะฮะ คำว่าระหว่างเนี่ยแปลว่าตรงสามไม่เอาตรงสี่ก็ไม่เอาแต่ว่าเอา ข้างใน ได้ไหม เคยเคยเห็นการเขียนเส้นอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
อ่าแต่ไม่เป็นไรนะดูไปก่อนแต่น้องเข้าใจคำว่าระหว่างใช่ไหม และอีกคำหนึ่งที่คล้ายกับระหว่างคือตั้งแต่ ตั้งแต่คืออะไรครับ
อะไรนะมากกว่า
อ่าตั้งแต่ก็คือเอาเอาหัวท้ายด้วยจะเป็นจุดดำนะครับจะเป็นจุดดำหรือถ้าเขียนมันก็คือ ตั้งแต่เห็นไหม ได้ไหมฮะ อันนี้เรียกว่าตั้งแต่ โอเคนะแต่สำหรับข้อนี้เป็นระหว่างครับผม มีไหม มีไหม
ตั้งแต่
เอ่อระหว่างระหว่าง
อ๋อระหว่าง
อืม
ไม่เอา
มีมีสมาชิกสักตัวไหมอยู่ตรงเนี้ยที่เป็น n n คือจำนวนนับ
ไม่
ไม่มีเลยเพราะนั้นเนี้ยเป็นเซตว่าง คิดอย่างเงี้ยโอเคป่ะ
ครับ
อ่าเป็นเซตว่างมา ห้าจุดสอง x เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะที่มากกว่าสามนะฮะแต่น้อยกว่าสิบ มีไหม ช่วยบอกพี่หน่อย จำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างอ่ะ
มี
บอกบอกพี่มารัวๆเลยตั้งแต่ตัวแรกเลยจำนวนเฉพาะคือสอง
สองสาม
สาม
ห้า
ห้า เจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่ะพอละเอาแค่เนี้ย เอ่อสองไม่เอาสามไม่เอาสิบเอ็ดก็ไม่เอาถูกป่ะ ตกลงมีกี่ตัว
สอง
สองตัวนะฮะเซตไม่ว่างครับ เซตไม่ว่างให้ตอบอะไร กากบาทเหรอ
เออ
อ่าอ่ากากบาทไป ห้าจุดสาม อันนี้คิดแล้วใช่ไหมถูกปะ ถูกปะ
อ่า อันนี้ทำอันนี้อันนี้อันนี้ทำกับเพื่อนแต่คือเช็คดูอีกรอบก็ได้
เออเลขนั้นคือเลขอะไรบอกพี่มาเลย เลขนั้นอะ
เออคือจะมันก็คือหนึ่งอะ
เออถูกหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งถูกก็คือหนึ่งเพราะนั้นอันนี้ก็เลยต้องกากบาทโอเคเก่งมาก ห้าจุดสี่ เอ่อแก้สมการใช่ไหมแก้สมการแก้ได้ไหมสมการนี้ เวลาน้องจะอย่างนี้ให้น้องแก้สมการถูกปะ อ่าแยกสองวงเล็บ มา อะไรเอ่ยบวกสอง แล้วตรงกลางบวกสามมันก็คือสองกับหนึ่งเนาะเครื่องหมายบวกใช่ไหม ถูกไหมฮะเพราะนั้นคำตอบของสมการคือ x เท่ากับลบหนึ่งกับลบสอง ซึ่งไอ้ลบหนึ่งกับลบสองมันใช่ n ไหม
ไม่
ไม่ใช่มันก็เลยถูกฮะเป็นเซตว่าง โอเคโอเคคิดนี้นะ อ่าข้อ ห้าจุดห้า ฮะ ก็แก้สมการเหมือนกันเลยเอ้าก็คือสมการเดียวกับเมื่อกี้อ่ะไหนอ่ะนี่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 ใช่ไหม แต่ในที่นี้ตอนตอนนี้เขาใช้ตัว z ทีนี้น้องเข้าใจไหมว่า z คืออะไร
อันนี้จำไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรอ่ะพี่สอน n คือ จำนวน นับใช่ปะ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะฮะ r คือ จำนวนอะไรฮะ จริงเคยเจอยัง
อ่า
ก็คือทุกสิ่งที่อยู่บนเส้น เส้นเนี้ยเส้นเนี้ย ทั้งแผงเลยนะฮะซ้ายขวานับหมดก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด แปด เก้า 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 เก้าอะไรเงี้ยอยู่บนเส้นหมด เรียกว่าจำนวนจริงโอเค นะฮะ Z คือ จำนวนเชิงซ้อนครับน้องยังไม่ได้เรียนหรอก ใช่ไหม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกใช่ป่ะจำนวนเชิงซ้อนนะฮะ จำนวนเชิงซ้อนเดี๋ยวได้เรียนประมาณม ห้าครับ เออแต่ก่อนจะเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนได้ต้อง ต้องเรียนเรื่องเอ่อพีทาโกรัสเก่งนิดนึงเอ่อตรีโกณมิติอีกหน่อยนึงเรียนเวกเตอร์ซะก่อนเอ่อ คิดเลขพหุนามเก่งนิดนึงอะไรเงี้ยเออถึงจะเรียนได้นะฮะ เอ่อจำนวนเชิงซ้อนเป็น superset ครับ คือเป็นตัวใหญ่สุดเลย ของ ระบบจำนวนที่เราเรียนนะในระดับชั้นม.ปลายจำนวนจริงเป็น subset ของจำนวนเชิงซ้อนครับ แล้วก็จำนวนนับเป็น subset ของจำนวนจริง พูดอย่างนี้เข้าใจไหม
อ่ะ
คือจำนวนอืม
แต่ว่า ใน ในชีตของ ของเขาเขาบอกว่า อ่า แทน เซตของจำเซตของจำนวนเต็มนี่คือมัน ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวในในชีตเหรอในชีตตรงไหนหน้าไหนหน้าไหน
ไม่อันอันนี้คือในใบงานที่ครูส่งเขาครูบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนจาก I อะไรทุกอย่าง
อ๋อคือแซดไม่เอาถูกป่ะ
เขาบอกว่า หลักสูตรล่าสุด
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง
เฮ้ยอันนี้พี่ไม่รู้เลยเพราะว่าพี่เป็นคนโบราณไหนไหนน้องช่วยบอกพี่สิมันมันคืออะไรนะ
เขา เขา แซดเขาบอกว่ามันเซตของจำนวนเต็ม
Z
เดี๋ยว
ของ
เดี๋ยว
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวส่งให้
Z Z Z ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาแล้วกันแต่มันหมายถึงจำนวนเต็มใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้
เขาบอก
ขออภัยเลยอ่าพี่เข้าใจละพี่เข้าใจละ
ครูครูบอกว่ามันเป็นแบบหลักสูตรใหม่หลักสูตรล่าสุดแล้ว
อ่า อ่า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 
อย่างที่ ที่เขาเปลี่ยน
โอเคโอเคโอเค งั้นงั้นขอดูตามตามอันนี้แล้วกันน้องช่วยดูด้วยนะว่ามันตรงไหมนะ จำนวนเต็มลาตินอ่าตัวอักษร Z เอ่อ ตัวหนาอ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ป่ะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม เอ่อเพื่อยืนยันอะไรวะเยอรมันอะไรงงไปหมดแล้ว Z คือชุดย่อยทั้งหมดอันนี้มันคือแปลภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยนี่ว่า <laughs> แปลแบบ Google อ่ะเลขธรรมชาติคือนับไม่ถ้วนอ่ะงงไปหมดเลยอ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูสิ่งที่น้องจะส่งให้ก็แล้วกัน <laughs> โอเคขออภัยครับพี่ไปไกลเรื่องจำนวนเชิงซ้อน โอเคเข้าใจแล้วเอองั้นอันนี้ถูกหรือผิดฮะอย่างเงี้ย
อ่า
เมื่อกี้เราได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะลบเท่าไหร่ ลบหนึ่งลบสองอ่ะอ่า
มันก็เป็น
เป็นใช่ไหมอ่าโอเค อ่าเป็นก็ได้อ่าถูกเนาะแปลว่ามันถูกใช่ไหมอืม Z คือจำนวนเต็มว่างั้นเถอะ ใช่ป่ะในที่นี้เป็นเต็มลบ อ่าโอเคมา